เจอกันปลายปีนี้ อี วี น้องใหม่ตัวแรงวิ่งไกล แปดร้อยยี่สิบ กิโลเมตร แบตเตอรี่ เก้าร้อย โวลต์ ชาร์จเร็ว สิบห้า นาที MG ไอ เอ็ม ไฟว์ หลังการเปิดตัวทำตลาดในประเทศไทยไปแล้วสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าระดับพรีเมียมของ MG อย่าง MG ไอ เอ็ม ซิกซ์ ซึ่งหลังจากเปิดราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการออกมา ก็ได้รับการตอบรับที่ดีในช่วงงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา ล่าสุดมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจ เนื่องจาก MG ประเทศไทย วางแผนสำหรับการลุยตลาดต่อเนื่องในกลุ่ม อี วี Premium ด้วยการเตรียมเปิดตัว MG ไอ เอ็ม ไฟว์ ในช่วงปลายปีนี้ เพื่อเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับลูกค้าที่ต้องการรถยนต์ซีดานไฟฟ้าที่เน้นความพรีเมียม ซึ่งก่อนจะไปถึงช่วงเวลาของการเปิดตัว วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับ อี วี รุ่นนี้กันก่อนว่า มีความน่าสนใจตรงไหนบ้าง คุ้มหรือไม่หากจะต้องรอการเปิดตัวในช่วงปลายปีนี้ สำหรับ MG ไอ เอ็ม ห้า หรือว่าชื่อทางการตลาดในจีนที่ขายในตอนนี้ก็คือ im l ซิกซ์ เป็นรถยนต์ไฟฟ้าทรงซีดานขนาดกลาง ที่มาพร้อมกับดีไซน์ที่ถอดแบบมาจาก แอล เอส ซิกซ์ หรือว่า ไอ เอ็ม ซิกซ์ ที่ขายในประเทศไทยปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้ารูปทรงบูมเมอแรง ส่วนนูน ส่วนโค้ง เส้นสายที่ลื่นไหล ไฟท้ายที่ใช้งานดีไซน์แบบเดียวกัน แต่ในประเทศจีนจะได้หน้าจอแสดงผลที่สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการแสดงผลได้ แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายที่ในประเทศไทย ฟีเจอร์นี้จะถูกตัดออกไป เนื่องจากติดเงื่อนไขทางด้านกฎหมายบางข้อ มิติของรถนั้น ไอ เอ็ม ไฟว์ จะมาพร้อมกับตัวถังยาว สี่พันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ มิลลิเมตร ฐานล้อยาว สองพันเก้าร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ด้วยขนาดตัวรถจะถูกจัดอยู่ในกลุ่ม D segment และหากเทียบกับคู่แข่งในตลาด จะมีขนาดใกล้เคียงกันกับ Honda Accord โดยในฝั่งของ ไอ เอ็ม ไฟว์ นั้นจะมีขนาดความยาวน้อยกว่าเล็กน้อย ห้องโดยสารโดยรวมของรถนั้นเป็นแบบเดียวกันกับในรุ่น ไอ เอ็ม ซิกซ์ เน้นบรรยากาศไฮเทคและหรูหรา จุดเด่นคือแผงหน้าปัดดิจิตอลขนาดใหญ่ โดยในประเทศจีนนั้นจะมีหน้าจอสำหรับผู้โดยสารตอนหน้ามาให้ด้วย แต่เวอร์ชันสำหรับขายไทยนั้นน่าจะถูกตัดออกไปเช่นเดียวกันกับในรุ่น ไอ เอ็ม ซิกซ์ งานเบาะยังคงเน้นความนุ่มสบายได้เบาะโปโปโซฟาที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเฟอร์นิเจอร์จากอิตาลี เสริมด้วยชั้นฟองน้ำหนา ยี่สิบ มิลลิเมตร เพื่อให้ความนุ่มสบายเป็นพิเศษ หลังคาเป็นแบบกระจกที่สามารถปรับความโปร่งใสได้ด้วยระบบไฟฟ้า ตอบสนองเร็วใน ศูนย์จุดหนึ่ง วินาที พร้อมกับการปรับความโปร่งใสได้ สิบ ระดับ และสามารถแยกปรับได้ทั้งหลังคาส่วนหน้าและส่วนหลัง สำหรับพื้นที่เก็บของนั้นสามารถจุสัมภาระได้ สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ลิตร และเพิ่มเป็น หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง ลิตรได้เมื่อพับเบาะแถวที่สองลง โดยสามารถเลือกพับได้แบบ หกสิบต่อสี่สิบ ในเรื่องของขุมพลังขับเคลื่อนนั้นจะมีทั้งรุ่นที่เป็นมอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนสองล้อหลัง สองร้อยเก้าสิบห้า แรงม้า แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำได้ในเวลาประมาณ ห้าจุดหก วินาที ความเร็ว top speed อยู่ที่ สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง และในรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อ All Wheel Drive มาพร้อมกับมอเตอร์คู่พละกำลังรวม เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุด แปดร้อยสอง นิวตันเมตร ทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน สองจุดเจ็ดสี่ วินาที ความเร็ว top speed ของรถสเปคประเทศจีนอยู่ที่ สองร้อยหกสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเรื่องของแบตเตอรี่นั้นจะถูกแบ่งออกเป็น สอง รูปแบบก็คือ แบตเตอรี่ที่เป็นเทคโนโลยี สี่ร้อย โวลต์ ความจุ เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์ชั่วโมง จะวิ่งได้ไกลประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง และชุดแบตเตอรี่ที่เป็น เก้าร้อย โวลต์ ความจุ หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ชั่วโมง ที่จะสามารถพารถไปได้ไกลถึง แปดร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นอกจากนั้น ไอ เอ็ม ไฟว์ ยังเป็นรถที่มาพร้อมกับสถาปัตยกรรม ที่พร้อมรองรับแบตเตอรี่แบบ เอส เอส บี หรือว่า Solid State Battery ความจุ หนึ่งร้อยสามสิบสาม กิโลวัตต์ชั่วโมง โดยจะสามารถวิ่งได้ไกลถึง หนึ่งพัน กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง แต่อย่างไรก็ตามสำหรับชุดแบตเตอรี่ดังกล่าว น่าจะยังไม่ถูกเปิดตัวทำตลาดในตอนนี้ ส่วนในเรื่องของการชาร์จไฟนั้นก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ อี วี รุ่นนี้ ด้วยการรองรับแรงดันไฟระดับ เก้าร้อย โวลต์ ส่งผลให้การชาร์จแบตเตอรี่จาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำได้ในเวลาประมาณ สิบหกจุดแปด นาทีเท่านั้น นอกจากนั้นยังมีข้อมูลว่าตัวรถจะสามารถเดินทางได้ไกลถึง หกร้อยสิบ กิโลเมตร ด้วยการชาร์จไฟเพียง สิบห้า นาที แต่อย่างไรก็ตามความเร็วในการชาร์จไฟของรถนั้นก็ขึ้นอยู่กับกำลังไฟของสถานีชาร์จด้วย และด้วยจุดเด่นของรถที่มาพร้อมกับ Intelligent Four Wheel Steering System หรือว่าระบบบังคับเลี้ยวอัจฉริยะทั้ง สี่ ล้อ ล้อหลังของ ไอ เอ็ม ไฟว์ นั้นสามารถหมุนในทิศทางตรงกันข้ามกับล้อหน้า ส่งผลให้รถที่มีความยาว สี่จุดเก้าสาม เมตร สามารถทำรัศมีวงเลี้ยวได้แค่เพียง สี่จุดเก้าเก้า เมตรเท่านั้น ซึ่งถ้าเทียบกับรถในตลาดก็จะมีความใกล้เคียงกับ Suzuki Swift และ Toyota Yaris Ativ ที่มีวงเลี้ยวอยู่ที่ สี่จุดแปด เมตร ขณะที่ Honda Accord ที่มีขนาดตัวถังใกล้เคียงกัน จะมีรัศมีวงเลี้ยวอยู่ที่ หกจุดหนึ่ง เมตร และนอกจากจะช่วยในเรื่องของความคล่องตัวในพื้นที่แคบแล้ว ระบบ Intelligent Four Wheel Steering ยังช่วยสร้างเสถียรภาพที่ดีในการขับขี่ในย่านความเร็วสูงด้วย เมื่อรถวิ่งด้วยความเร็วในระดับหนึ่ง ซึ่งส่วนใหญ่จะมากกว่า หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป ล้อหลังจะเลี้ยวในทิศทางเดียวกันกับล้อหน้าในมุมเล็กน้อย กลไกนี้จะส่งผลให้รถมี stability มากขึ้น ช่วยให้การเปลี่ยนเลนทำได้อย่างมั่นคงมากยิ่งขึ้นด้วย และด้วยการปรับอัตราทดพวงมาลัยใหม่ทำให้ ไอ เอ็ม ไฟว์ นั้นสามารถเลี้ยวได้คล่องตัวมากขึ้น โดยใช้องศาพวงมาลัยน้อยกว่า จุดนี้จะช่วยให้การขับของรถตอบสนองได้ไวขึ้น เฉียบคมขึ้น และขับสนุกมากยิ่งขึ้น โดยรวมแล้วนี่เป็นอีกหนึ่งรุ่นรถยนต์ไฟฟ้าที่น่าสนใจอีกหนึ่งรุ่น ที่คาดว่าจะสร้างกระแสได้อีกครั้งในช่วงปลายปีนี้ หลังจากที่เมื่อช่วงต้นปีเป็นเวทีของ ไอ เอ็ม ซิก ไปแล้ว ด้วยตัวถังแบบซีดานนี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับกลุ่มที่ชื่นชอบรถสไตล์เก๋ง เส้นสายที่ดูมีความลงตัวกว่าในรุ่น ไอ เอ็ม ซิก ที่เป็นรถยนต์ เอส ยู วี เทคโนโลยีที่ล้ำสมัย ทั้งระบบขับเคลื่อน ความล้ำหน้าด้านแบตเตอรี่แบบ เก้าร้อย โวลต์ และอื่นๆ หากเปิดราคามาดี น่าจะเรียกความสนใจจากลูกค้าที่กำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าได้เป็นอย่างดี แต่อย่างไรก็ตามเราก็ต้องมาติดตามกันต่อครับ ว่าความเคลื่อนไหวของ อี วี รุ่นนี้ในประเทศไทยจะไปในทิศทางไหน หากมีข้อมูลเพิ่มเติม ผมและทีมงานจะนำมาอัปเดตให้ได้ทราบกันอีกครั้ง และเพื่อนๆล่ะครับ หลังจากที่ได้ทราบสเปคเบื้องต้นของ อี วี รุ่นนี้แล้ว น่าสนใจหรือไม่ คุ้มค่าหรือเปล่า หากจะอดใจรอไว้ในช่วงปลายปี คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ